สนับสนุนโดย Lenovo iTrueMart.
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ วันนี้เรามาดู สาม เหตุผลว่าทำไมถึงไม่ควรซื้อมือถือ RAM 2 กิกะไบต์ มาใช้งาน อันแรกก็คือใช้งาน RAM จริงๆได้ไม่ถึง สอง กิกะไบต์ ซึ่งสาเหตุเกิดจากค่าความคลาดเคลื่อนของหน่วยความจำครับ ซึ่งเกิดจากขั้นตอนการผลิต จึงทำให้หน่วยความจำนั้นเนี่ยหายไปบางส่วน จึงทำให้ใช้งานได้จริงเนี่ยไม่ถึง สอง กิกะไบต์ บวกกับที่ตัวเครื่องจะต้องใช้ในการรันระบบครับ ขนาดความจุของแรมจึงลดลงไปอีก ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามือถือหลายรุ่นที่มาพร้อมกับแรม สอง กิกะไบต์ เนี่ย แต่เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมากลับเห็นได้ว่าแรมอาจจะใช้งานได้น้อยกว่า หนึ่ง กิกะไบต์ ซะอีกนะฮะ อันที่สองก็คือแรมไม่พอเกิดปัญหาเวลาการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหลายแอปพร้อมกันครับ ซึ่งเมื่อมีการเปิดแอปพลิเคชันเกินกว่าที่แรมจะรองรับไหวเนี่ย ระบบก็จะสั่งปิดแอปที่เราเปิดก่อนโดยอัตโนมัตินะฮะ ซึ่งข้อเสียก็คือเราจะต้องมาเปิดแอปใหม่แทนที่จะใช้งานต่อจากเดิมได้ทันที ลองคิดดูว่าถ้าหากเล่นแชทหรือว่าเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ย แล้วต้องมาเปิดใหม่นี่ก็เสียอารมณ์ไม่น้อย ปิดท้ายกันด้วยมือถือ RAM สามถึงสี่ กิกะไบต์ เดี๋ยวนี้ราคาไม่แพงครับ โดยจากที่ตัวอย่างทีมงานยกมาให้ดูเนี่ยครับ เพื่อนๆกำเงิน หกพัน บาทไปเนี่ยก็สามารถหาซื้อมือถือ RAM สาม กิกะไบต์ มาใช้งานได้อย่างง่ายดาย และสิ่งที่น่าสนใจก็คือแม้แต่มือถือ RAM สี่ กิกะไบต์ เนี่ยเดี๋ยวนี้ราคาแค่เพียง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง และนี่ก็คือ สาม เหตุผลที่ไม่ควรซื้อมือถือ RAM สอง กิกะไบต์ มาใช้งานครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน เพื่อนๆว่าอย่างไรกันบ้างกับวิดีโอนี้ครับ กด Subscribe SPECPHONE ที วี ใน YouTube แล้วเข้ามาพูดคุยกันเยอะๆ สวัสดีครับ